ลักต้องหน่อยเนี่ยอะไร เย็นครับเย็น นี่ปลากระเบนกระยำนะก็เรียกปลากระ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่องPiiFarisกันนะครับ ก็วันนี้เราก็มาเดินตลาดสดกันนะทุกคน ผมจะไม่ซื้อของนะทุกคนผมจะพาเพื่อนมาซื้อนะครับเป็นตลาด ของสดๆเลยนะมาดูกันเลยว่าเขาขายอะไรกันนะครับ เดินให้ดีนะบอกให้รถสามล้อพ่วงนะจะจนให้นะครับดู เนื้อสดๆทั้งนั้นเลยนะครับปลาตัวใหญ่เลยนี่ นี่โอ้โหย ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเราไม่ซื้อนะทุกคนเราแค่มาดูก่อน <laughs> นี่มาแล้วสามพ่วงสามพ่วง ผมไม่รู้โดนจนตอนไหนนะทุกคนนะ เหล็กให้ดีครับภาษาใต้เราเหล็กให้ดี โอ้โห จำๆทั้งนั้นเลยนะ ใครที่อยากไก่ก็มีนะของสดๆทั้งนั้นนะครับทุกคน ไข่ปลานะโอ้โห ไข่ปลาโออย่างว่าไข่ปลาโอนะ ราคาร้อยนะครับนู่นราคาร้อยยี่นะทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินกันไปก่อนนะ นี่ เจ็บปลานะ ยังมีชีวิต <laughs> ยังก็มีนะทุกคน อยู่ตลาดสดปลาซ่านะอยู่แถว หอนาฬิกาของหาดใหญ่นะทุกคนเดินกันไปก่อนนะครับไม่ได้ต้องซื้อนี่ ดูเสียวรถหนักนะครับ พี่โดนจนแล้วนะ เปียกแป๊ดๆนะครับบอกให้ เปียกแป๊ดๆ หมึกก็สวยๆนะครับอือหือ ไม่ซื้อนะแต่ดูก่อน โอ้ปลาอะไรไม่รู้ นี่มันเจอร้านแท้แล้วนะครับร้านที่เคย มาซื้อนะครับมาซื้อปลานะฮะวันนี้ มาซื้อไข่ปลาโอนะทุกคน เนื้อเป็นแต้งก็มีนะใครที่สนใจอยากจะปาไปตาม ซุกี้นะครับหรือว่า ตามชาบูนี่เลยนะ ร้านเนื้อนะ ของร้านอิสลามนะมีทั้งหมดนะทั้งพุทธทั้งอิสลามกินได้หมดนะใครที่อยากจะมาซื้อนะทุกคน ว้าว เราดูบอนี่ ลักต้องหน่อยเนี่ยอะไร เย็นครับเย็น นี่ปลากระเบนกระยำนะเขาเรียกปลากระเบน สับ ผงนะ ใครที่ชอบกินไก่ปลานี่เลยนะครับ โลละร้อยเลยนะครับทุกคน โอ้รถอีจนแล้วนะบอกตรงๆ อืมอืมอืม เนี่ยจุลวุนนะโอ้โหโอ้ย โอ้ย อีโดนแล้วครับ มาตลาดนี้คือต้องระมัดระวังรถกันหน่อย โดนจนได้ทุกเมื่อนะ อ๋อคอมเมน กลับ <laughs> อ่าได้ได้โอ้ยพออีกลับดูต่อนู้ เจ็บเบ็ดหัวแล้วตัง ได้ซื้อรักตีนะ ตรงภาษาใต้ไม่ค่อยถูกเอาอะไรเราอ่ะ แค่นี้เหรอ มาซื้อไก่ปลานะครับอุตส่าห์มาจะเยอะ ไม่ใช่มาซื้อปลานะมาซื้อไก่ปลา บรรยากาศดูอ่ะเนอะ มั่วหมดแล้วนะเรากลับหวานะได้ไก่ปลาแล้ว อืมตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็น ของ พวกสัตว์หรือว่าอะไรนะครับ เป็นกับข้าวหรือว่าพวกผักอะไรมีหมดนะทุกคนตลาดสดพลาซ่านะ มาตั้งแต่หัวรุ่งนะ จะได้ของดีๆสดๆใหม่ๆนะ พิกัดที่หอนาฬิกานะทุกคน ก็วันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้เลย คือพาเพื่อนมาซื้อไก่ปลาเฉยๆนี่ โหมันมามาตามเต้ากันทุกคนเออ อย่าลืมนะใครที่อยากจะซื้อของมาที่นี่เลยนะครับมีหมดทั้งปัตตภีนะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากที่ดูช่องของผมนะทุกคนสวัสดีครับ